ครอบครัวร่วมยินดีดาราสาวขวัญใจคว้าใบปริญญาโทสำเร็จแล้ว เป็นทั้งไอดอลในตำนานและเป็นนักแสดงมากฝีมือสำหรับมายด์ ณภศศิ สุวรรณ สาวสวยคนนี้ฝากผลงานมากมายให้ได้ติดตามชม ล่าสุด 27 มกราคม 2566 มายด์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว พร้อมทั้งเช็คอินที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่าน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต DPU หลังจากที่ตัวเองเรียนจบและรับปริญญาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโพสต์นี้มายด์ระบุแคปชั่นว่า ปีนี้หนูได้ใบปริญญาอีกใบมาฝากแล้วนะคะ ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากบรรดาแฟนคลับมากมาย